สิงสาลาตายเป็นไงบ้างกับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมากๆ โดยส่วนตัวแล้วตื่นเต้นมากค่ะ เพราะไม่เคยทำเอาจริงๆแล้วเชนสองห้าหกหนึ่งไม่เคยทำซีรีส์ในในรูปแบบนี้มาก่อนอะนะคะ ก็ถือว่าสิงสาลาตายเป็นเป็นโปรเจกต์แรก ที่เราได้ทำอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ <laughs> ก็เป็นซีรีส์วายที่มีความเรียกว่าอะไรสยองขวัญอยู่แล้วก็ค่ะ มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีเวทมนต์คาถาผีมนต์ดำและฆาตกรฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ
ถือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแนวของเชนมากพอสมควรเลยนะครับพี่ชอตที่แบบ
ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนค่ะไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลย
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกก็ก็เลยตื่นเต้นค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ไปไปทำพิธีบวงสรวงกันมาครั้งหนึ่งแล้วที่ที่วัดจุฬามณีไปบวงสรวงท้าวเวสนะคะ ซึ่งซึ่งท่านท่านปรากฏตัวอยู่ในเรื่องนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้ก็เลยเป็นแบบมาบวงสรวงเปิดกล้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ซีรีส์ก็กำลังอยู่ในระหว่างถ่ายทำอยู่
กับกระแสที่มันแรงตั้งแต่ตอนเปิดปล่อย
ค่ะ
teaser ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ค่ะ
กับความกับการตั้งใจทำงานของพี่ชอตเป็นไงบ้างครับ
พูดถึงในแง่การทำงานเราก็ตั้งใจทำงานทุกเรื่องอยู่แล้ว ไม่ว่ากระแสจะเป็นยังไงอะนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าในความตั้งใจทำงานนั้น มันมีความตื่นเต้นแปลกใหม่อยู่เยอะมากค่ะ ไปกองทีไรก็อกสั่นขวัญแขวน <laughs> เปล่าค่ะปกติเป็นคนกลัวผีส่วนตัว เลยแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกับเรื่องนี้เท่าไหร่
ได้ production นี่ก็คือแบบว่าไม่ทิ้ง
อ่าพี่ปีเตอร์คะ
มาตรฐานของเชนไปเลย
พี่ปีเตอร์เลย
ครับพี่
production เป็นยังไงคะ
production เป็นไงบ้างพี่เตอร์
ก็ในในส่วนที่มันมันเหมาะเหมาะสมควรกับเรื่องอะครับ
พี่เตอร์ก็บอกเขาไปว่าเราเกินเลย
<laughs> ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการปรากฏตัวของของผีต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามทำให้ทำให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
มันมีความยากอยู่ไหมพี่เตอร์ในเรื่องของ production เพราะมันเป็นเรื่องของผีของอะไร
ยากยาก ยากมากครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ต่างอะไรกับพี่เป๊ปเลยนะครับ อันแค่แค่
ยากไปคนละแบบ
แค่เปลี่ยนจากรถแข่งมาเป็นผี <laughs> นี่ยากครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งเอฟเฟกต์หรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนนะครับ และก็การเปลี่ยนแปลง character ของทุกหนุ่มหนุ่มๆนี้ด้วยครับ ยากหมดเลยครับ
มันมีเรื่องราวของความเชื่อของไสยศาสตร์อะไรเข้ามาด้วย
ครับ
มันยากไหมในการกำกับภาพหรือว่าในการหาประกอบของภาพ
ก็ เป็นของใหม่ของผมว่าของผมด้วยครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำไม่เคยทำผี แล้วก็ไม่เคยทำที่มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือว่าความเชื่ออย่างเงี้ยครับ ก็เป็นครั้งแรกสนุกครับ ได้ทำอะไรใหม่
พี่เอสครับความเข้มข้นของเนื้อหาเป็นไงฮะเรื่องนี้สำหรับสิงสาลาตาย
มันมันอย่าเรียกว่าเข้มข้นเลยอ่ะคือคือมันมีมันมีหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในนี้ครับแน่นอนนะครับว่ายังคงเป็น Boy Love Series นะครับแต่เพียงแต่ว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยด้วยความที่มันเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นมามันก็เลยทำให้มีการตามสืบตามจับระหว่างการเดินทางของเรื่องเนี่ยมันก็จะไปเจอกับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เองก็ดีความเชื่ออะไรเงี้ยซึ่งในแต่ละคดีที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยตัวละครเนี่ยต้องค่อยๆพลิก ต้องเรียกว่าเรื่องนี้นักแสดงจะต้องเตรียมตัวกันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเป็นตำรวจ โดยเฉพาะการสืบเดี๋ยวให้น้องพูดอีกทีว่าต้องไป ฝึกอะไรกันมาบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของนิติเวชอันนี้ก็ไปทดลองจริง เป็นเด็กอดีตเคยเป็นเด็กวัดก็ต้องไปเดินบิณฑบาตจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างก็จะค่อนข้างเรียลมากๆครับ
ฝึกวาดรูปฝึกวาดรูปฝึกอะไรเงี้ยค่ะ
Casting นี้เป็นไงฮะชุดนี้นักแสดง กับ
ก็ก็พอใจนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ รู้จักนิยายเรื่องนี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่ามาจากแฟนๆแฟนๆของ Pit Babe อะครับที่ชื่นชอบแล้วก็อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วก็ พูดกันเข้ามาว่า ตัวสารวัตรสิงห์กับตัวทูบเนี่ยเหมาะที่จะเป็นกับครูกับพาเวลมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยแบบลองหยิบนิยายเรื่องนี้มาอ่านกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมันตรงกับเขาจริง ๆด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่แบบเออเข้ามาก็ก็มีตัวละครที่หลากหลาย
แต่เหมือนน้องๆก็ต้องเปลี่ยนภาพจำในเรื่อง Pit Babe มาเหมือนกัน
ต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยนละ เราจะลืมภาพ Pit Babe ไปหมดละ จะไม่มีละ ก็ถือว่าเป็นงานยากของน้องๆนักแสดงทุกคนเหมือนกัน
งานเรามาน้องๆนักแสดงเลยค่ะคุณพาเวมาลูก
แนะนำตัวหน่อย
เข้าไป
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ครูก่อนเลยกันลูก
ครับผม
ไงฮะต้องมาเป็นเด็กวัด
เอ่อเป็นอดีตเด็กวัดที่ตอนนี้เป็นแบบ จิตรกรแล้วกัน แต่ว่าหลักๆในเรื่องเนี่ยคือเป็นผู้ต้องสงสัยมากกว่าที่จะถูกคุณสารวัตรเนี่ยเขาจะสืบสวนสอบสวน
อ่า
หรือว่าตอนท้ายๆก็อาจจะมีความเป็นที่ปรึกษา
อ่า
เป็นเป็นที่ปรึกษาตำรวจ
ทำไมต้อง
เป็นที่ปรึกษาทางวิญญาณ
ทางวิญญาณแล้วกัน
นี่
ครูต้องเตรียมตัวยังไงบ้างลูกกับบทบาทนี้
บอกเลยว่าคิวแรกผมน่ากลัวมาก มีพี่ชอตเป็นพยานกับคิวแรกที่ไป แล้วนะตอนนี้พี่ชอตไม่ไปอีกเลย
เอายังไงทำไมทำแค่นี้ลูก
แม่หายแม่หายกลัว
คือมันเป็น ผีเขาแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วผมเนี่ย โดน เหมือนแบบผีลุมด้วย แล้วผมเพิ่งรู้เหมือนกันในการถ่ายทำแบบที่เป็นซีรีส์ผีแล้วยิ่งแบบมันต้องมีแบบ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ
อ่า
มันต้องถ่าย แบบด้านหลังก่อนแล้วย้อนไปด้านหน้าอะไรเหมือนมันต้องแบบ เล่นให้มันแบบคอนกัน ก็เลยยากกว่า Pit Babe หลายเท่าอยู่เหมือนกัน ก็เลยเป็นสิ่งที่ กำลังลุยให้ ให้มันดีที่สุดให้มัน เชื่อมโยงกันในเรื่องที่มันร้อยเรียงมาอย่างดีแล้วกันครับ
อ่า
เมื่อกี้เราบอกว่าผีลุมแล้วแบบในในกองเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยเรามี
ผีลุม
sense แบบมีอะไรขนลุกขนลุกบ้างไหมมีแบบอะไรแบบลี้ลับไหมในในในกอง
คือมันมี มันมีจังหวะถ่ายรูป อันนี้มีมีจังหวะถ่ายรูปมีคนถ่ายปั๊บ แล้วตอนตอนที่เรายืนอยู่ข้างหลังอะฉากมันฉากมันยังอยู่เต็มแบบม่านมันยังปิดแต่กดถ่ายในรูปมาม่านมันเปิดแล้ว
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ใครทำใครท
เป็นพี่คนหนึ่งในกองถ่ายถ่ายผม ซึ่ง ผมก็ไม่กล้าดูรูปนั้นแล้วเหมือนกัน
ไม่ไม่กล้าดูรูปนั้นอีกเลย
<laughs>
ไอ้บรรยากาศมันมีความน่ากลัวแหละเปิดกล้องไปแล้วถ่ายทำไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มัน มันมีความแปลกใหม่ที่ตื่นเต้นแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงก็จะมีแบบการสืบสวนสอบสวนที่เราแบบไปช่วยเขาทางสารวัตรแล้วก็ทีมตำรวจทั้งหลายเขาไปแบบบุกบ้านเหยื่อไปแบบเจอกับผี ส่วนผมเนี่ยจะหนักมาทางโดนโดนผีมาลุยแล้วกันก็จะเละๆหน่อย
พอเราเราเราเป็นคนเห็นผีใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคนเห็นผีก็เลย จะมีเซนส์ในเรื่องนี้ คนอื่นจะมองไม่เห็นเขาก็เลย
ำสบาย
ก็ก็ถูกผมก็จะเละอยู่คนเดียวตรงนี้
ยากยากกว่าจะทำให้เขาเชื่อไหมฮะว่ามีผี
คือด้วยความที่เขาเนี่ยไม่เคยเห็นเนี่ยมันก็ยากในการที่ทำให้เขาเชื่อ แต่ว่าเนื่องจากมันก็มีเรื่องราวมาเรื่อยๆ มันก็อาจจะทำให้เพิ่มความเชื่อเขาเรื่อยๆแล้วกันครับ
อ่ะท่านสารวัตร
ครับผม
กับบทบาทนายตำรวจเรื่องนี้เป็นไงความเป็นได้ข่าวมันต้อง
คุณสารวัตร
เอาจริงๆนะครับผมผมผมก็ตกใจเหมือนกันวันแรกผมไปก็เป็นเหมือนเอ่อ
challenge ตัวเองมาก
location บ้านเหยื่อแล้วก็มีเป็นซีนหนึ่งอันนี้ผมแอบ spoil นิดนึงแล้วกันเป็นซีนที่ต้องไปเอ่อหาหลักฐานที่เขาเป็นเหมือนบูชายัญไว้แล้วทางกองเนี่ยเขาบอกให้ผมไปขุดหลุม
<laughs>
ให้เขามีขุดหลุมไว้แล้วก็แบบหมกไว้เลยเขาบอกว่าผมถามว่าคืออะไรข้างในเขาบอกไม่ต้องรู้เดี๋ยวก็รู้เอง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
ผมผมไปเปิดผมพูดได้ไหมมันมันคืออันนี้มันคือไก่แต่มันไก่ปลอมนะแต่มันแบบมันดูเน่ามากแล้วมันก็มีหนอนมีอะไรทุกอย่างแล้วผมเป็นคนกลัวสัตว์ปีกคือสารวัตรตอนนั้นต้องต้องฮึบมาก
ไว้ต้องแข่งนะ
สารวัตรกรีด
เอ่อ
สารวัตรกรีด
สารวัตรสิงหาคือฮึบแต่ในใจพาเวลคือกิ๊ดแตกแล้วคืออยากเพ่นแล้วเสือนี่เพ่นแล้วนะ
ไม่ได้จับ
ตัวพาเวลคือวิ่งแล้ว
รอยสักวิ่งแล้ว
วิ่งแล้วครับผมโอ้โหแต่ว่าสนุกสนุกเป็นการแสดงที่แตกต่างจากพิทเบฟมากๆครับ
เราก็ต้อง challenge ตัวเองในการไปฝึกเรื่องของอาวุธเรื่องการตำรวจเรื่องแอคชั่น
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยได้ใช้อาวุธเพราะว่าไม่รู้จะยิงใคร
อ่า
มันมีแต่ผี
มองไม่เห็น
ผีกระสบผีกระสบ
<laughs> ถ้างั้นผมต้องลงมนต์ในกระสุนแล้วล่ะ
อ่ะมาคู่หนึ่ง
รู้ต่อไป
อาโต้
ครับพี่
เอาเล่นกับไมเคิลก่อนไง
ครับผม
ครับ
เรานี่เปลี่ยนตัวเองแล้วแต่สีผมเลยนะ
ครับผม
กับบทบาทแพทย์นิติเวชยังไงฮะ
ครับก็เอ่อจริงๆคือเป็นพอเป็นแพทย์นิติเวชมันก็ยากแล้วแบบว่าแบบว่าเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแพทย์แพทย์นิติเวชอะคือแบบเขาเขาคืออะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ดีได้ไปเวิร์กช็อปได้รู้จักมากขึ้นว่าโอเคการเป็นแพทย์นิติเวชมันต้องมีวิธีการพูดบุคลิกภาพต่างๆอะไรเงี้ยครับการทำงานมันทำยังไงอะครับผมว่าสิ่งที่มันยากสำหรับผมก็คือว่าปกติอะผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนที่แต่คนที่เป็นหมอเนี่ยเขาต้องมีบุคลิกภาพที่มีความนิ่ง ก็เลยอันนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่ยากครับก็เวลาเข้าซีนยากทุกซีนสำหรับผม
สีผมนี่ยังไงฮะทำไมต้องแบบว่าโอ้แพทย์แพทย์นิติเวชทำไมสีผมต้องขนาดนี้
คือจริงๆคือต้องบอกว่าสิงสาลาตายครับมันเป็นซีรีส์ที่มาจากนิยายใช่ไหมพี่แล้วแบบว่าในนิยายอ่ะบทของหมอเซอ่ะเขามีผมสีแดง
เออ
อย่างนี้เลย
เออ
ด้วยความที่พ่อเอ็นแม่ชอดเล่นใหญ่อยู่แล้วเขาอยากให้มีความเหมือนกับนิยายที่สุดก็เลยให้ผมเนี่ยต้องไปทำผมสีแดงด้วยครับ
คุณคุณพูดหน่อยไหมว่าเอ่อเปิดกล้องมาหนึ่งเดือนคุณย้อมไปแล้วกี่รอบ
ผมย้อมไปแล้วสามสี่รอบเนี่ย คือคือผม
เออปิดกล้องก็คือไปหมดแล้ว
คือคือผมคิดคือผมอะต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยฟอกผมไม่เคยทำสีปิดปาร์ตแบบนี้เลยไอเราก็คิดว่ามันคงไม่ยาก แต่ว่าพอเรามาต้องมาทำสีแบบนี้จริงๆเนี่ย เหนื่อยครับเหนื่อยครับผม สองอาทิตย์ย้อมที
ระหว่างทางจะเปลี่ยนสีอีกไหมฮะ
คือผมจะไม่พยายามไม่เปลี่ยน แต่ว่าเราสระผมหนึ่งที ผมมันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเองไงครับอันก็เป็นความความท้าทายคือเราก็ต้องขยันในการเอาเวลาไปทำผมด้วยครับ
แต่บทแต่บทเราก็ต้องลงลึกเหมือนกันเรื่องของการเป็นการเป็นแพทย์นิติเวช
ครับคือในในส่วนของเวลาที่เราปฏิบัติงานครับก็ต้องบอกว่า เรื่องของมาดเรื่องของท่าทางอะไรนี้ครับก็ต้องพยายามให้เป็น คุณหมอเซผู้เก่งกาจให้ได้มากที่สุดครับ
ท็อปเทนเราก็เป็นหนึ่งในแพทย์นิติเวชเหมือนกัน
ครับผมส่วนท็อปก็รับบทเป็นดารินครับเป็นแพทย์นิติเวชเหมือนกันก็
ไม่ได้ไม่ได้รับบทเป็นแฟนเขา
ฮะ
อ่าในเรื่องไง
อ้าว spoil ไหมน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออว่ะ
ไม่ใช่ก็รับบทเป็นแพทย์นิติเวชก็ครั้งแรกอะท็อปคิดว่า
อ่า
ท็อปอะเป็นหมอนิติเวชซึ่งตอนที่ท็อปไปเวิร์กช็อปอะท็อปไปถามเขาว่าแบบหมอนิติเวชอะถ้าเจอศพอะเขาจะเขาจะมีความรู้สึกยังไงซึ่งหมอเขาตอบว่า อยากอยากแบบอยากตรวจอยากสนุกแบบน่าตื่นเต้นว่าแบบศพนี้จะเป็นยังไงอะครับซึ่งในเรื่องอะผมก็ยกตัวอย่างไปว่าในเรื่องอะจะมีแบบเย็บปากเย็บตาด้วยนะครับอะไรเงี้ยเขาบอกว่ายิ่งอยากค้นหาเลยอย่างเงี้ยครับท็อปก็เลยตรัสรู้ได้ว่าตัวท็อปอะน่าจะเป็นแพทย์นิติไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นคือดารินอะเป็นแพทย์นิติเวชแพทย์นิติเวชมากกว่าหมอนิติเวช
สนุกสนุก ยิงมันเลย
เออ
เพราะว่าตัวละครดารินก็เป็นคนที่กลัวกลัวผีแต่ไม่ได้กลัวศพเลยครับก็เป็นผู้ช่วยของเซมากกว่าครับ ก็ตอนที่ไปเวิร์กช็อปกันก็เห็นทุกขั้นตอนครับรู้รู้ทุกขั้นตอนว่าแบบถ้ามี ศพมีมีการเกิดเหตุขึ้นอะไรเงี้ยครับก็
ต้องทำอะไรบ้าง
ต้องทำอะไรบ้างก็คือรู้หมดเลยแล้วก็เห็นวิธีการผ่าจริงๆ ทุกทุกขั้นตอนของจริงอะครับน่ากลัว
แล้วอย่างคู่นี้เขาแบบเจอเรื่องลี้ลับว่าเราเป็นแพทย์นิติเวชเราเจออะไรบ้างไหม
โอ้โห
นี่อยู่แบบ
ต้องต้องบอกก่อนว่าอย่างในบทจริงๆมันจะมีพี่สิงห์พี่สิงห์เนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องผีใช่ไหมคืออย่างผมหมอเซก็เป็นคนไม่เชื่อเหมือนกันแต่ดารินจะเชื่อ เจอไหมก็ โห ก็ฉ่ำอะครับ ก็ฉ่ำอะครับ
ส่วนตัวดารินก็คือเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าแบบมีผี ก็จะมีหลังๆครับที่ได้เจอแล้วก็
มีคนมาหาแล้วกัน
มีคนมาหาดีกว่าแบบต้องการตัว
ไม่ใช่หลังๆนะผมว่าตั้งแต่แรกๆคุณก็เจอแล้ว
แรกๆก็มีแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยดูแล้วเหมือนมองว่าไม่ค่อยตรงกันอ่ะสุดท้ายจะรักกันยังไงครับพวกเราเนี่ย
เออ
แล้วตอนนี้
ตั้งแต่เรื่องเก่าแล้ว
ตอนนี้ดูตอนนี้ดูไม่รักกันเหรอครับ ตอนนี้ก็
มันมองไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเถียงกันในเรื่องอะไรเงี้ย
ในเรื่องมันไม่ค่อยตรงกันแบบบางบางสาเหตุครับบางบางเหตุการณ์อะไร
คือเรื่องความรักอ่ะเราเหตุผลไม่ต้องตรงเราใจตรงกันก็พอครับพี่
สุดยอดจริง
ก็ในเรื่องก็ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่
ครับก็ต้องมาลุ้นอีกแล้วเรื่องเรื่องความรักตั้งแต่พิทเบฟเนาะโซนิกก็ลุ้นกันมาอันนี้เดี๋ยวเซดารินก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกครับ
อันนี้เหมือนลุ้นยิ่งกว่าเดิมอีกฮะ
ออโต้ออโต้มาลูก
โต้
เราเป็นมาความติดของเรื่องเลย
ครับผมครับผม
ก็
เป็นไงฮะกับบทบาทนี้ออโต้
บทบาทนี้ผมรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมีการ plot twist หลายจุดมาก ระหว่างความสัมพันธ์ของทีมเนี่ยผมตีว่ามันจะมีประมาณสามเลเวลอาจจะต้นเรื่องกลางเรื่องท้ายเรื่องคิงอาจจะไม่เหมือนเดิมเลย
เออ
เราต้องมีซีนที่จะต้องแบบว่า conflict สารวัตร
ทั้งเรื่องครับพี่
คุณพูดได้นะเรื่องเมื่อคืนอ่ะที่ถ่ายดำที่ถ่ายดำมาเมื่อคืน
เมื่อคืนอ่ะผมมีซีนเขาเรียกว่า emotional นะพี่เล่นด้วยกันแล้วมันเป็นซีนครั้งแรกของผมในวงการนี้แล้วผมรู้สึกว่าโหผมยังใหม่มากยังทำไม่ค่อยได้แต่ว่าได้พี่พาเวลเนี่ยสอนผมหน้าเซตเลย
โอ้โหดูไม่ค่อยดีเลยแม่ช่วยช่วยกันแล้วกันช่วยช่วยกัน
ยากไหมสำหรับต้องขับซีรีส์เรื่องนี้
ท้าทายมากครับตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าสนุกจริงๆเรื่องนี้อยากให้ทุกๆคนติดตามรอดูครับผม
จริงๆบทบาทในที่ตัวละครนี้จะเป็นตัวแปรของเรื่องของอาจารย์เรา
ถูกต้องเลยครับตัวคิงเนี่ยนับว่าเป็นตัวที่ทำให้เรื่องนี้เดินช้าลง
ก็จริงก็จริงไม่เถียง
ทำให้ปัญหามันมากขึ้น
ถ้าไม่มีเราที่เขาสอบสวนเสร็จไปแล้ว
จบแล้วสองคนนี้จบแล้ว
พอมีเราปุ๊บช้าเลย
เป็นไปได้ครับ
เออมันจะมาจะมาสร้างอุปสรรคความรักของเขาทั้งคู่ด้วยหรือเปล่า
เอ่อมาสร้างอุปสรรคความรักเขาไหมผมว่ามันไม่เกี่ยวครับมันเป็นอาชีพที่ต้องขนานไปด้วยกันมากกว่า
ที่เหลือมา
หรือผู้ผู้กองผู้อ๋อผู้กองไหมครับ
ผู้จะมา
เฮ้ยผู้กองผู้กองผู้กอง
ครับ
ผมจะมา
โหจำมา
อ้าวรีมาอีกแล้วมายังไงลูก
ทุกเรื่องเลยครับทุกเรื่องเลย
ผมก็ยังงง ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าผมมาเป็นผู้กองเมฆได้เยี่ยงไร ก็ก็ได้ฉายาผู้กองจ้ำม่ำแต่ก็ก็ถือว่าได้บทบาทเป็นผู้กองเมฆซึ่งต้องทำการบ้านอย่างมาก เพราะว่าเราเพิ่งรู้แบบกระทันหันมากๆ แล้วทีนี้ก็ก็เวลาจะเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็ไม่มีเวลาเวิร์กช็อปแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยตัวเองด้วยการที่เออเราไปหาดูหนังแล้วก็ไปดูว่าสายสืบสวนเนี่ยทำงานยังไงอะไรเงี้ยด้วยตัวของผู้กองเมฆก็สนิทกับเอ่อตัว ดารินแล้วก็สารวัตรอะไรเงี้ยรู้ทุกอย่างก็คือเป็นมือขวาช่วยๆกันอะไรเงี้ยก็รู้เบื้องหลังว่าเออตัวสารวัตรนี้ สารวัตรคิงเนี่ยทำอะไรกันแน่ก็รู้ทุกอย่างแต่ก็ เงียบไว้ก่อน แล้วก็เรื่องผีเรื่องอะไรพวกเนี้ยก็ก็มีเจอบ้างเออก็
ไม่บ้างครับ ไม่บ้าง
โดนตั้งแต่ตอนแรกๆ
เออโดนโดนโดนตั้งแต่คิวแรกเลยครับ
โดนยังไงเอ่ยโดนยังไง
อ่า
พูดได้เหรอ
พูดได้ไหม
spoil ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยก็ในน้ำ
อ่าโอเคโอเคอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ถือว่าซีนยากซีนยากพอสมควร
ในน้ำ
ครับผมก็ เราสามคนก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะในเรื่องก็คือแบบว่าทำรายการล่าผี แล้วก็เป็นคนแบบอ่ะ คือผมมาเป็นคนที่ในเรื่องอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าท้าทายสุดแล้วกัน เป็นคนชอบพูดแบบว่าไม่เชื่อเราไม่เชื่อเราก็เลยพูดท้าทาย แล้วก็เป็นคนที่แบบน่าจะโดนหนักสุดเหมือนกันอะไรอย่างงี้ในแก๊ง
เพราะว่าเขาคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ใช่
ที่พวกเราต้องเจอ
ใช่ก็คือพาพาเขาไปครับผมประมาณนั้น
แสดงว่าเราสามคนที่เป็น ตัวเพิ่มสีสันของเรื่องเลย
เป็นตัวเพิ่มสีสันของเรื่อง
เรียกว่าเป็นตัวป่วนดีกว่า
ตัวป่วนตัวป่วนแล้วกัน
สนุกไหมฮะกับเรื่องนี้
สนุกสนุกมากครับอ่านบทแล้วแบบว่าคือแบบน่าหนุกอ่ะอยากอยากลองแบบไปถ่ายทำจริงๆแล้ว
คนลุกคนลุก
จริงๆกลัวผีไหมในเรื่องไม่ต้องไม่กลัวผีแต่เรื่องจริงๆกลัวผี
กลัวครับผมใช่ กลัวผีเหมือนกัน
ขนาดแค่อ่านคือแบบจินตนาการก็คือไปแล้ว
ใช่
อ๋อแล้วกลัวผีไหม
ว่าเหรอครับไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้
แสดงว่าอ้อนพึ่งพาได้เลย
สะดุ้งแต่ไม่ชอบการตกใจอ่ะไม่ชอบไม่ค่อยชอบตกใจ
กับบทบาทในเรื่องนี้เป็นไงบ้างสำหรับคุณ
ก็เป็น nerd nerd กลัวผีกลัวผีครับต้องเล่นแบบกลัวผีมากๆเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นลูกน้องเขาอะครับเป็นลูกน้อง
เขาสั่งอะไรทำก็ต้องทำ
ใช่ตามเขาไปอย่างเงี้ยครับเขาไม่กลัวแต่เรากลัวครับ
ก็พาเพื่อนไปหาของพาเพื่อนไปหาของ
แต่เพื่อนไม่ได้อยากเจอนะ
ใช่
ไม่อยากเจอ
ไปช่วยเขาไขคดีด้วยไหมฮะเราสามคน
อ๋อ
ผมนี่แหละไขคดีเขา
เขาผมเขาขายคดีพวกเราครับผมใช่ไปสร้างปัญหาใช่ทำให้เรื่องมันยาวขึ้นอีก
จะได้จบช้า
เออจะได้จบช้าลงอีก เอามาพี่ชาวพี่เอครับ
ครับผม
พอครับ แปดคิวที่ถ่ายมาเป็นไงบ้างครับ
เออ
สบายแอร์เย็น
ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่เตอร์ เราเราไปกี่คิวแล้วคะ
ตอนนี้แปด
คิว
ประมาณแปดคิว ค่ะ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรค่ะเพราะไม่ค่อยได้ไป
พี่ชอตกลัวเรื่องนี้พี่ชอตกลัว
ประกาศ
หลังคือถามว่าแม่อยู่ไหน
ปกติแม่พ่อแม่ไปทุกทุกซีนทุกคิว ทุกคิว อันนี้หายเลย
งานมันยุ่ง
ประกาศประกาศหาแม่หาย ก็ค่ะให้พีเตอร์พูดแล้วกันแปดคิวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
แปดคิวที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ ได้ลอง เกือบรอบด้านแล้วครับได้ลองซีนที่มีผี มีอดีต ที่ซ่อนอยู่ แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนนะครับก็แบบพยายามลองในหลาย ๆ มุมแล้วแล้วก็ แต่ละตัวละครก็จะได้รู้จัก character ของตัวเองมากขึ้นเลยครับก็ต่อไปก็ คงจะเริ่มเข้าสู่เรื่องที่ลึก ๆ มากขึ้นแล้วครับ
ปมต่างๆอะไรใช่ไหมครับ จะได้ดูตอนไหน
เราจะได้ดูกันวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะวันฮาโลวีน
วันฮาโลวีนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชวนแฟนคลับไป สนุกกับปาร์ตี้ผีด้วยกัน วันที่สามสิบเอ็ดค่ะเลิกดีมากๆวันปล่อยผีพอดีพอดี
ขอถามนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นของการที่นำนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์เรื่องเรื่องของแบบเชนไม่ไม่เคยทำเรื่องผีด้วยเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างครับพี่
จริงๆก็ต้องบอกว่า ทุกครั้งที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์นะครับมันเราเรา open นะเรา open หมดนะครับด้วยความที่เป็น Change Original อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่แถลงข่าว line up กันไปในปีก่อนนะเราทำซีรีส์ boy love เรื่องแรกก็เป็นรักแห่งวันใน Pit Babe แล้วเราก็มีฉันนี่แหละท่านขุนสวยที่สุดก็เป็น comedy นะครับเป็น period เราก็คิดว่า เออ สิงสาราตายตอนที่แบบว่า มีคนพูดถึงแล้วเราก็ถือว่าเออมันก็ตรงกับ poohpavel แล้วเราก็ถือว่าเราก็สนุกกับเรื่องราวแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราเองก็ไม่เคยได้ทำมาก่อนด้วยครับก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็มันก็มีอารมณ์อยากจะทำนะ คือก็ต้องบอกว่าพวกพี่ก็ทำมาเยอะจริงๆเพราะฉะนั้น เวลาเวลาเราได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆมันมันสนุกนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จริงๆต้องบอกว่า เพลินว่า นึกถึงพี่ปีเตอร์ด้วยแหละ พี่ปีเตอร์ก็น่าจะเคยทำอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับ แอคชั่นเองก็ดีหรือการสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยที่เคยเห็นผลงาน
แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าพี่ปีเตอร์ไม่เคยทำเรื่องผี
ไม่เคยทำผีพี่เข้าใจว่าพี่ปีเตอร์เคยทำผีพี่ก็เลยชวน ชวนครับเพราะว่าพี่คิดว่า นึกพอจะนึกภาพออกว่างานน่าจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ก็ไปไกลกว่าที่พี่คิดไว้นะถึงพี่จะไม่ได้ไปกองแต่พี่ก็จะมีการ
ส่งมาให้ดูตลอด
ให้ดูตลอดตั้งแต่เช้าอ่ะแบบแปดโมงเริ่มถ่ายกันเดี๋ยวก็ต้องมีคลิปมาแล้วว่ามอนิเตอร์ <laughs> ก็จะมาอยู่ที่พี่ คิดว่าเราคงได้ได้สนุกกันในช่วงฮาโลวีน นะครับเรื่องนี้เป็นอะไรที่ตัดใจเชนนะก็ค่อนข้างทำจริง real ที่ว่าเราจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกันพร้อมกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะดูไม่ real ก็คงเป็นเลือดปลอมศพปลอมผีปลอมนอกนั้นก็น่าจะจริงหมด
แต่แต่ว่าเป็นของปลอมที่ทำเหมือนจริงมาก คิวแรกเห็นเลยค่ะ
ขนาดที่แบบพี่ชอตก็กลัวเลยขนาดขนาด
กลัวจริงค่ะกลัวจริงแล้วก็สงสารน้องที่เป็นผีมากด้วย
ไม่ไม่สงสารผมแล้วผมก็โดนหลอกนะ
ไม่ไม่ไม่สงสารสัตว์ใจ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ครับ
พี่ชอตครับจะได้ดูกันทางช่องทางไหนอะไรยังไงครับ
ช่องทางไหนคะ
นะครับแน่นอนนะครับศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี ครับแล้วก็ ไอ ที ดอท คอม อย่าลืมติดตามนะครับครับปลายปีนี้
แน่นอน
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรามายืนดีๆถ่ายรูปกันดีกว่า พี่มานี่ พี่พาเวลพี่พูดแต่พี่
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างนี้